นี่ผักสวนครัว อันนี้ผักอย่างก็คะแม่
ที่เขาใส่ผัดไทยไปเขาอย่างกุ้ยช่าย
ขึ้นช่าย
ใช่ปะ
ที่เราใส่ผัดไทยอะเนาะ ดูอันนี้
เป็นผักสวนครัวแบบ
สะระแหน่ สวยๆเลยอะ
มีผักสวนครัว
อันนี้บอนเอ้ยไม่ใช่ ตูนเนาะแม่เนาะ
รู้สึกแก่
ตูนใส่แกง นี่ผักปลัง นี่ผักสวนครัว
ครัวมัน
มีพร้อม ผักสวนครัว รั้วกินได้ อันนี้พริกนะ มีทุกอย่าง มะเขือ มะเขือ ผักบุ้งเนาะ
ตามกระเทียมมันนั่งเอา
ผักชะอม ชะอมยังมีอ่ะ
มันใครออกมันกับเก้ามันพอจะใหญ่นะ มัน
ต้นมะนาวก็มี นี่คือมะนาวนะเนี่ยมะนาว มะละกอก็ปลูกครับ ดูพริก ใบเตย ก็ไว้ทำน้ำต้มใบเตย อันนี้ต้นขิงหรือข่าคะแม่
นะ
อันเนี้ยต้นอย่างอะ
ต้นคา
ต้นข่า ข่า
ตะไคร้พอหรอก
มะเขือกระถินนะคะ ไว้กินกับหอยนางรม
โคตรโคตรก็มะกรูด
ใบชะพูมีหมด นี่คือใบชะพู แกงแคก็ได้ อันนี้โหระพาเนาะแม่เนาะ
โหระพา
โหระพา
น้ำพริกนี่มะกรูด นี่มะกรูดนี่มะเขือมะนาวพริกเนี่ยพอมะกรูดนี่
มะกรูด
นี่มะกรูดชีกระถางไหนเอา
มะกรูด โอ
นั่นพริก้ เนี่ยมะกรูดหมดเลยสี่ต้น
นี่มะกรูด โอ้เพาะไว้4ต้นเลย
มะกรูดหมดละสี่ต้นน่าจะไข่ปุ่นจะถ่ายปุ่น
มะนาวขนุน
อ่ะ ขนุน พอมันหนุนออกหน่วยนะบนไหมนะอันนะ ตัวพอหน่วยมันนะ
มาเนาะมีลูกแล้ว
นี่มันหนุนนั่นเนี่ยเป็นห้องมันหนุนอย่างก็ มันหนุนที่มันซุกเนี่ย
มะหนุนน้ำผึ้ง
มันหนุนที่ของพระเทพอ่ะ
มะเขือ พาชมสวนรอบบ้านนะครับ นี่พริก นี่พริก ต้นพริก กำลังออกดอกเลยเนี่ย พื้นที่ไม่ให้ว่างเปล่านะครับ ทำ เป็นผักสวนครัว เวลาจะทำกับข้าวก็ง่าย นี่นะ ผักเผ็ดก็มี ไว้ใส่แกงแค ทำกับข้าวได้ไหม ผักไผ่ ภาษาเหนือเรียกผักไผ่ นะสวยงามนะนี่ ขึ้นช่าย เวลาเราไปซื้อตลาด เราก็ตัดรากมาปักชำไว้ มันก็จะโตขึ้นมาใหม่ เก็บกินได้หลายครั้งเลย ประหยัด ผักนี่กินกับกุ้งแช่น้ำปลานี่สุดยอดแล้ว แหนมเนืองนี่เนาะ นี่ก็คือผักชีฝรั่ง อันนี้เขาเรียกใบเลยนะที่กินกับขนมจีนนะ จำชื่อไม่ได้ นี่ตะไคร้ ตะไคร้ก็เพิ่งลง นี่ ใบตะไคร้ นี่ก็ตะไคร้ เราทำต้นไม้ให้สวยงามพื้นที่ไม่ว่างเปล่าก็นี่ปลูกผัก กะเพรา กะเพราก็มีหมดเนี่ย กะเพรา